สุพระมัสดุ พระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่ปรินิพพานล่วงแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พรรษา สุรทินที่ สาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เสาร์เป็นบริวาร แรมเจ็ดค่ำ เดือน ห้า ปีฉลู ปัจจุบันสมัยนับได้ด้วยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ จิตตังทันตังสุขาวหังตินมัตถุรัตนัตยัสสะ ขอความนอบน้อม แด่องค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พุทธตรัสรู้เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายด้วยพระปัญญาคุณบริสุทธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์เองพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว ขอน้อมกราบอภิวาทขอโอกาสมายังพระอริยสงฆ์ในครั้งพุทธกาลในปัจจุบันก็ดีโดยมีพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ท่านผู้รู้ทั้งหลายเหล่านี้ เป็นต้นเป็นประธานที่เป็นอริยสงฆ์และสมมุติสงฆ์ ขอความงอกงามไปบุญในธรรมสัมมาปฏิบัติจงปรากฏชัดต่อพุทธศาสนิกชนท่านผู้ชมทั้งหลายทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมผ่าน YouTube ไลฟ์สด Facebook ไลฟ์สด ทวิตทีวีไลฟ์สด ผ่าน เครือข่าย สายธรรมสัมมาปฏิบัติศูนย์กรรมฐานลานธรรมป่าประดู่อยู่ที่วัดปากดง ตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีอยู่กับท่านตรงนี้ เป็นประจำทุกวัน หกโมงถึงเจ็ดโมงเช้า หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มช่วงใดช่วงหนึ่ง อยู่กับท่าน และก็อนุโมทนาที่ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เพื่อแผ่บุญตามคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยเมตตาภาพจันทโชโตภิกขุพระครูสุนทรจันทรภาส อยู่กับท่านท่านนี้แต่นี้ไปท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านทั้งหลายเบื้องต้นอยากจะ เรียนและ เจริญพรต่อ ญาติธรรมสัมมาปฏิบัติ ที่ติดตามไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ เมื่อถึงเวลาอันควรชวนท่านมาติดตามรับ ชมและรับฟังสดทั่วไทย สามารถติดตามได้ทั่วโลก หนึ่งเดียวในเขตบ้านย่านนี้ที่ไลฟ์สด ปรากฏอยู่ในมือถือกับท่าน แท็บเล็ต ทวิต ทีวีหรือคอมพิวเตอร์ทั้งหมดดูได้นะ ในขณะนี้เมื่อ สิบเอ็ด นาทีที่ผ่านพ้นผู้ที่ เป็นแฟนพันธุ์แท้ในขณะนี้มีโยมอุทัยทิพย์ลานุเหมาโยมอู เทพธิดา หน้าพระหน้านางประจำ สาวสวยประสับจำซอย สาวน้อยประจำรายการ โยมอุทัยทิพย์ลานุเหมานะโยมอู เทพธิดา อ่อนนุชยี่สิบห้านะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะ ตลอดทั้งท่านผู้ชมด้วยขออนุโมทนาสาธุบุญที่ เข้ามาตามไลฟ์ ได้ฟังธรรมแล้วก็เชียร์ชมกันไปตามสมควร แล้วก็ทาง YouTube ด้วย ซึ่งกำลังจะผ่านกฎเกณฑ์ในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ท่านทั้งหลายในส่วนของ Facebook นะในส่วนของ YouTube ส่วน Facebook นั้นมีเงื่อนไขขั้นตอนอีกมากมายอยู่ ก็ ก็รอไปนะทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์สดที่ผล เพื่อที่จะนำ ความเป็นจริงทั้งหลายเหล่านั้นมาแปรสภาพให้กลายเป็น ดินน้ำ ให้เป็นค่าน้ำค่าไฟนะ ให้เป็นค่าน้ำค่าไฟเพื่อที่จะได้ใช้ เป็นเครื่องมือในการเผยแผ่ธรรมสัมมาปฏิบัติ เพื่อที่จะเป็นการอยู่กับท่าน ทั้งหลาย โดยที่ไม่มีวันจอดำ ใช้คำนั้นนะ ซึ่ง ถ้าหากว่าเราร่วมด้วยช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่อย่างนี้จอดำก็น่าจะไม่มีแน่ น่าจะไม่มีจอดำแต่สิ่งที่เราร่วมด้วยช่วยกันทำนี่แหละ จอดำมันไม่มีจริง แต่สิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้น ในที่นี้น่าจะเป็นในเรื่องของ การเข้าใจในธรรมเพราะ ส่วนหนึ่งที่อยากจะเรียนเป็นหัวข้อว่าจิตตังทันตังสุขาวหังจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้เนี่ยเป้าหมายมันอยู่ตรงที่ว่าไม่ต้องตามจิตมันผิดไหม ความหมายมันมีอยู่สองคำเนี่ย คำว่าตามจิตกับดูจิตกับพิจารณาจิตเนี่ย กำลังมี ข้อ ที่จะต้องมาเปรียบเทียบกันอยู่ ในแง่ของการปฏิบัตินะแต่เบื้องต้นนี้อยากจะเรียนท่านผู้ชมทั้งหลายที่ทราบข่าวตอนนี้หรือทราบข่าวตอนไหนก็ตามยังไม่สาย เพราะอาตมาภาพทำเป็นประจำปีแต่ว่าเว้นไปเมื่อปีสองปีสืบเนื่องจากเทศกาล งานโควิดเข้าเราก็เลยหยุด กิจกรรมทุกอย่างไป วันนี้กิจกรรมนั้นเริ่มกลับมาในเรื่องของการตั้งทุน ตั้งทุนและสนับสนุนถุงยางชีพผู้สูงอายุ สองเรื่องนะ เรื่องทุนการศึกษาระดับ ประถมกองทุนละสามร้อยบาทจำนวนสิบห้ากองทุนเนี่ยกองทุนละสามร้อยบาท สิบห้ากองทุนขออนุญาตสดๆตรงนี้นะ สิบห้ากองทุน กองทุนละสามร้อยบาทท่านทั้งหลายเป็นปัจจัย สี่พันห้าร้อย บาท เพราะมีจำนวนนักเรียนประมาณนี้นะ ส่วนในเรื่องของ มัธยมนะ มัธยมนั้น มีทั้งหมดห้ากองทุนด้วยกัน ก็เป็นปัจจัยทั้งสิ้น สองพันห้าร้อย บาท ส่วนประถมมากหน่อยสิบห้ากองทุนก็เป็นปัจจัย สี่พันห้าร้อย บาท เป็น หกพัน เจ็ดพัน สี่ ห้า หก เจ็ดพัน เป็นปัจจัยทั้งสิ้น เจ็ดพัน บาทด้วยกันในเรื่องของทุนการศึกษาที่อาตมาภาพทำมาเป็นสิบปียี่สิบปีแล้ว นี้จึงอยากจะเรียนและเจริญพรให้ญาติธรรมสัมมาปฏิบัติเรามีเพื่อให้ได้มาเพื่อแบ่งปันเพื่อสร้างสรรค์จัดลงสังคมไม่ให้ ตัด ภาระของสังคมตัดปัญหากระบวนการไปค้ายาเรียนไปเพื่อเป็นทาสของยาเสพติดเรียนไปเพื่อผลิตคนให้เป็นง่อยเปี้ยเสียขา เป็นเยาวชนคนที่ไร้ค่าในสังคมเป็นภาระสังคมเราตัดวงจรตรงนั้นออกไปให้ได้ช่วยกัน เราตัดวงจรคนล้นคุก ด้วยกัน ด้วยการเสริมสร้างการศึกษาของเขาให้โอกาส ท่านทั้งหลายทำไมถึงพระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ตลอดทั้งมติมหาเถรสมาคมออกเป็นกฎหมายด้วยว่า พระเจ้าพระสงฆ์ต้องสงเคราะห์อยู่แล้วด้วยอาศัย พรหมวิหารธรรมสี่ประการคือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอยู่แล้ว อาศัย อิทธิบาทสี่ที่จะทำให้สังคมอุดมไปด้วยความสงบสุขมีความภาคเพียรที่จะให้เกิดฉันทวิริยะจิตตวิมังสาอยู่แล้ว ก็สงเคราะห์ในหลักธรรมต่างๆทั้งหลายได้ด้วย ฉะนั้นท่านผู้ชมแล้วก็ท่านที่ติดตาม ไลฟ์สดเป็นประจำโดยเฉพาะโยมอูทุกกิจกรรมไม่เคยพลาดมีโอกาสก็จะทำอยู่เสมอๆไม่ว่ามากบ้างหน่อยบ้างฉะนั้น เรื่องของทุนการศึกษาระดับประถมกองทุนละสามร้อยบาทสิบห้ากองทุนกองทุนละ ห้าร้อยบาทคือกองทุนของโรงเรียนระดับมัธยมโยม ซึ่งจบไปแล้วหลายรุ่น แล้วก็แต่ละรุ่นประสบความสำเร็จเป็นพยาบาลเป็นครูเป็น ข้าราชการ เป็นฝ่าย ไฟฟ้า ก็มีหลายรุ่นซึ่งเราไม่ได้มีเงื่อนไขที่จะมาตอบแทนแต่ว่าสำนึกดีมีอยู่ในมนุษย์ของเราชาวไทยต้องมีความสำนึกต้องมี กตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีไม่ต้องบอก ไม่ต้องมาตอบแทนแต่ให้รู้คุณให้โดยไม่หวังผลตอบแทนนั้นเป็นสิ่งที่เราหวงแหนหรือจะต้องให้เป็นอันดับต้นๆความว่าอย่างนี้เนี่ยท่านทั้งหลาย ในเงื่อนไขและกติกาในทางพระพุทธศาสนาด้วย ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายผู้ใดใครใครที่อยากจะร่วมสงเคราะห์สังคม ร่วมสงเคราะห์ กองทุนการศึกษาสำหรับ ระดับประถมกองทุนละสามร้อยบาทสิบห้ากองทุน เข้ากองทุนสนับสนุนที่เลขที่บัญชีธนาคารกสิกรไทย หนึ่งเก้าแปด สองสองหก ศูนย์หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งเก้าแปด สองสองหก ศูนย์หนึ่งสองศูนย์ นะ ก็สนับสนุนได้ เนี่ยก็สามารถที่จะตามสนับสนุน ทุน การเผยแผ่ได้นะสนับสนุนทุนการเผยแผ่เพื่อเป็นน้ำไฟ เนี่ย ก็ตามสะดวก ตามกำลังศรัทธาเราด้วยนะ ที่สามารถกระทำบำเพ็ญได้ไม่ให้เดือดร้อนนะฮะ อันนี้ก็น่าจะ เรียนแล้วก็เจริญพรให้ท่านทั้งหลาย ได้รับทราบไปพร้อมกันนะ อันนี้ก็ปักหมุดไว้ให้แล้วนะ เรือสำหรับที่จะร่วมกองทุนในเรื่องของทุนการศึกษาในสองส่วนส่วนประถมและมัธยมดังกล่าวไปนั้น และส่วนที่สองในเรื่องของ การ กองทุนถุงยางชีพผู้สูงอายุกองทุนละห้าร้อยบาทนะ ขออนุโมทนาสาธุและบุญ ทุนการเผยแผ่ในเกี่ยวกับค่าสถานีวิทยุด้วย ตามกำลังทุนกำลังบุญที่ เราท่านทั้งหลายที่สามารถ จะร่วมอนุโมทนาบุญได้แต่สิ่งที่สำคัญท่านสาธุชนท่านทั้งหลายที่เราได้ร่วมบุญกิจกรรมกันต้องเข้าใจแล้วก็เข้าถึง ตลอดทั้งเสียสละ ทั้งหมดทั้งปวงนั้นอาตมาภาพนำ ธรรม พาทำดีมี ตามวัตถุประสงค์ให้ถูกต้องตรง ตามที่เรามีเจตนาปรารภไปพร้อมกัน นะ ได้ร่วมบุญมีบารมีแต่ละรายการไปพร้อมกันด้วย สิ่งที่สำคัญท่านสาธุชนท่านทั้งหลายนั่นคือหัวใจที่สำคัญก็คือ การได้ ร่วมกันประพฤติและปฏิบัติ โดยเฉพาะคำบอกว่า ไม่ต้องตามดูจิตเนี่ย คือคำว่าไม่ต้องตามดูจิตเพราะบางคนก็เข้าใจว่า มันเคลื่อนไปเรื่อยตามไปเรื่อย ตามดูเรื่อย ตามดูจิต แต่บางรูปก็บอกว่าที่เราหลงที่ไม่เป็นสมาธิเพราะว่า เราดูลมอานาปานะไม่ชัด เมื่อรู้ดูลมอานาปานะไม่ชัดเราจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงเลยเราจะไม่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเลย แต่ถ้าเราอยู่เฉยๆดูลมอานาปานะให้ชัดเป็นปัจจุบันนั่นแหละตัวบรรลุมันอยู่ตรงนี้ ฉะนั้นเปรียบเทียบกันระหว่างตามดูจิต และการพิจารณาเนี่ย เช่นเดียวกัน มัวแต่ไปพิจารณาเกิดแก่เจ็บตายอยู่แต่มันไม่ได้เพ่งลมหายใจให้ดูชัดถนัดถนี อันนี้ก็เป็นเรื่อง ที่เข้าใจกันได้ว่าต้องจิตจดจ่อตั้งใจจดจำทำให้จิตมันหยุดไม่ได้เพราะมัวแต่ไปตามดูจิตอยู่เลยก็เลย ทำภาวนาไม่ประสบผลสำเร็จ นะ แต่ถ้าหากว่าไม่ตามดูจิตจะผิดไหมเนี่ย คำตอบก็อย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นโดยย่ออย่างนี้แต่สิ่งที่สำคัญท่านทั้งหลายจะผิดหรือไม่ผิดนั่นน่ะแนวทางของการประพฤติและปฏิบัติเราถือตามใน พระไตรปิฎกเล่มที่สิบสี่สุตตันตปิฎกเล่มที่หกมัชฌิมนิกาย วันนี้เรื่องของอานาปานะเป็นที่หมาย บางคนก็ทราบแล้วบางคนก็ไม่ทราบก็อยากจะเรียนเจริญพรเพื่อเป็นการทบทวน ให้ทราบที่รู้อยู่แล้วขออนุโมทนาผ่านได้แต่ผู้ที่ยังไม่ทราบไม่รู้ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหนมาเริ่มต้นตรงนี้ ฉะนั้นดังที่จะกล่าวว่า ตัวอานาปานะความหมายจริงๆในครั้งที่พระพุทธองค์ มีพระภิกษุสงฆ์ห้อมล้อมประดับ ประทับนั่งกลางแจ้งในราตรีแห่ง เพ็ญจันทร์เพ็ญในวันนั้นเป็นวันอุโบสถขึ้นสิบห้าค่ำ แล้วก็ทั้งวันนั้นเป็นวันปวารณาด้วยขณะที่พระผู้มีพระภาคทรงเหลียวดูภิกษุหมู่ใหญ่ นั่งนิ่งสงบเงียบอยู่ โดยลำดับ จึงตรัสออก บอกกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราปรารภในปฏิปทานี้เรามีจิตยินดีในปฏิปทานี้เพราะฉะนั้น พวกเธอจงปรารภความเพียร วิริยนะทุกขมัจเจติดังสุภาษิตที่อัญเชิญไว้แต่เบื้องต้นเป็นนิเขปบทนั้นเพื่อเข้าถึงซึ่งคุณที่ตนยังไม่ถึงนั่นคือมรรคผลนิพพานเพื่อบรรลุคุณที่ตนยังไม่บรรลุนั่นคือมรรคผลนิพพานเพื่อทำประโยชน์ให้แจ้งที่ตนยังไม่ ให้แจ้งนั่นคือมรรคผลนิพพาน โดยยิ่งกว่าประมาณเถิดเรารออยู่ในเมืองสาวัตถีนี่แหละ จนถึงวันครบ สี่เดือนแห่งฤดูฝน เป็นที่บานแห่งดอกบัวคือดอกโกมุตนะ พวกภิกษุชาวชนบทก็ทราบข่าวว่าพระผู้มีพระภาค จะรออยู่ในเมืองสาวัตถีนั้นจนถึงครบสี่เดือนแห่งฤดูฝน เป็นที่บานแห่งดอกโกมุตหรือดอกบัวจึงพากันหลั่งไหลไปยัง พระนครสาวัตถี เพื่อที่จะเฝ้าพระผู้มีพระภาคนี้ฝ่ายภิกษุเถระทั้งหลายนั้นก็พา ก็พากันให้โอวาทสอนภิกษุนวกะด้วยกัน ฉะนั้น พระภิกษุเถระบางพวกก็ให้โอวาทแก่พระภิกษุใหม่สอนภิกษุ สิบรูปบ้าง ให้โอวาทพร่ำสอนแปดสิบรูปบ้างสี่สิบรูปบ้างอันเป็น พระเถระโอวาทสอนอยู่ย่อมรู้ชัดธรรมวิเศษอย่างกว้างขวางยิ่งกว่าที่ตนรู้มาก่อนแน่นอน ท่านสาธุชนท่านทั้งหลาย ก็ในสมัยนั้นที่พระผู้มีพระภาคภิกษุสงฆ์ห้อมล้อมประทับนั่ง ในราตรีแห่ง วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำนั้น พระองค์ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบริษัทนี้ไม่คุยกัน บริษัทนี้คือฆราวาสญาติโยมหรือภิกษุนั้นนิ่งเงียบไม่คุยกันนะ ดำรงอยู่ในสารธรรมอันบริสุทธิ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุสงฆ์นี้ บริษัทนี้เป็นเช่นเดียวกับ บริษัทที่ควรแก่การคำนับควรแก่การต้อนรับควรแก่การทักษิณาควรแก่การกระทำอัญชลี เป็นเนื้อนาบุญของโลกอย่างหาที่อื่น กว่าไม่ได้กว่าภิกษุนี้ ฉะนั้นบริษัทนี้จึงเป็นเช่นเดียวกับบริษัทที่เขาถวายของน้อย แต่ว่ามีผลมาก ถวายของมากแต่มีของผลน้อยก็เช่นเดียวกัน เพราะการถวายของมากมีผลมากยิ่งขึ้นภิกษุนี้บริษัทที่เป็นชนเดียวกับบริษัทอันชาวโลกยากที่จะได้พบเห็นภิกษุสงฆ์นี้เป็นบริษัทที่เป็นชนเดียวกับ บริษัทอันสมควร แม้ผู้ที่เอาเสบียงคล้อง บ่าเดินไปชมนับเป็นยศโยชน์ ดังนั้นภิกษุทั้งหลายย่อมมีภิกษุในพระธรรมวินัยนี้เป็นพระอรหันต์ขีณาสพอยู่จบพรหมจรรย์แล้วทำกิจที่ทวนที่ควรทำเสร็จแล้วปรงภาระอันได้แล้วบรรลุประโยชน์ ตนแล้วโดยลำดับสิ้นสังโยชน์ในภพแล้วพ้นวิเศษแล้วเพราะรู้ชอบแม้ภิกษุเช่นนี้ในหมู่ภิกษุนี้ก็มีอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ย่อมมีภิกษุในพระภิกษุสงฆ์นี้เป็น โอปปาติกะอุปาติกะเพราะว่าสิ้นสังโยชน์ส่วนเบื้องต่ำตั้งแต่ทั้งห้าจะได้ปรินิพพานในโลกนั้น มีอันไม่กลับ มาสู่โลกนี้อีกเป็นธรรมดาแม้ภิกษุเช่นนี้ในหมู่สงฆ์ก็ยังมีอยู่ ภิกษุทั้งหลายภิกษุสงฆ์ใน นี้เนี่ย เป็นโอปปาติกะก็เพราะว่าสิ้นสังโยชน์บ้างในเบื้องต่ำก็มีอยู่ เป็นเพราะว่า เป็นผู้ผู้เป็น สกทาคามีสิ้นสังโยชน์สามเพราะทำราคะโทสะโมหะให้เบาบางจางลงไป อย่างโลกนี้อีกครั้งเดียวนะ เนี่ยก็จะเป็นพระอรหันต์ ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้เป็นพระโสดาบันเพราะสิ้นสังโยชน์สาม นะ มีอันไม่ตกอยู่ในอบายเป็นเรื่องธรรมดาแล้วอยู่แต่ในฝ่ายบุญอย่างเดียวแน่นอนจะได้ตรัสรู้ในเบื้องหน้าแม้ภิกษุนี้ในหมู่ ก็มีอยู่ในนี้ ภิกษุ ทั้งหลายย่อมมีภิกษุในพระสงฆ์ในกลุ่มหมู่นี้เป็นผู้ประกอบความเพียรเจริญสติปัฏฐานสี่ ก็กระทำบำเพ็ญอยู่เนืองๆอย่างนี้ นะ ผู้ที่เจริญสติปัฏฐานสี่มีอยู่ ภิกษุทั้งหลายย่อมมีภิกษุในภิกษุสงฆ์นี้ที่ประกอบด้วยความเพียรอันเจริญอิทธิบาทสี่ก็มีอยู่ผู้ที่ผู้ที่ภิกษุสงฆ์ที่มีความเจริญอินทรีย์ เจริญอินทรีย์ทั้งสี่ อิทธิบาททั้งสี่อินทรีย์ทั้งห้าก็มีอยู่ในภิกษุนี้ แล้วก็เจริญพละธรรมห้าก็มีอยู่ในภิกษุนี้เจริญโพชฌงค์เจ็ด ก็มีอยู่ในภิกษุนี้ ฉะนั้นท่านสาธุชนท่านผู้ชม ทั้งหลาย ให้รู้ความหมายให้ได้ทราบความจริงว่าการ เจริญภาวนาตามดูจิต มันผิดไหมถูกต้องไหมเนี่ย ท่านทั้งหลายได้ หมั่นพินิจพิจารณาอยู่เสมอๆอยู่แล้วว่าการที่เรามีโอกาส ตั้งจิตเจริญอานาปานสติอันภิกษุทั้งหลายเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มากภิกษุที่เจริญอานาปานสติแล้วทำให้มากแล้วย่อมบำเพ็ญสติปัฏฐานสี่ ให้บริบูรณ์ได้ภิกษุที่เจริญสติปัฏฐานสี่แล้วทำให้มากแล้วย่อมบำเพ็ญโพชฌงค์เจ็ดให้บริบูรณ์ โพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์แล้วทำให้มากแล้วย่อมบำเพ็ญวิชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ได้ให้สมบูรณ์ได้ ดังนั้นอานาปสนะ ปานาอานาปานสติอันภิกษุเจริญแล้ว ทำให้มากแล้วมันก็เลยมีผลมาก ซึ่งในพระธรรมวินัยนี้อยู่ในป่าก็ดีอยู่โคนไม้ก็ดีเนี่ยอยู่ในเรือนว่างก็ตามนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติมั่นเฉพาะหน้าเธอย่อมมีสติหายใจเข้าออกมีสติหายใจเข้าเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่ายาวหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่า สั้นหายใจเข้า สำเนียกอยู่ ยาวสั้นสั้นยาวบ้างก็ให้ชัด เราเป็นผู้กำหนดกองลมทั้งหลาย เข้าออกอย่างสะดวกสบายรู้เท่าทันเราจะเป็นผู้ที่กำหนดกองลมทั้งปวงหายใจเข้าสำเนียก อยู่ว่าเวลาระงับ จับกายสังขาร หายใจออกก็รู้ชัดว่าระงับกายสังขาร ในการหายใจเข้าสำเนียกบุญอยู่เสมอๆอย่างนี้เราก็จะได้มีธรรมบารมี และได้มีคุณงามความดีประดับตัวประดับตนฉะนั้นคำว่า อะไรอะดู จิต การพิจารณาดูจิตมันผิดตรงที่ รวยช้ารายได้ต่ำว่างั้น อาจจะเป็นได้แต่มันก็เป็น วาระหนึ่งท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านผู้ชมทั้งหลายในการที่เราจะดำรงคงมั่นว่า ส่วนใดที่ตามจิตส่วนใดที่รู้จิตตามรู้จิตมันผิดไหมก็ตามเป็นคำตอบให้ท่านทั้งหลายได้ประพฤติและประยุกต์นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สดที่ผลให้เกิดบุญกุศลแก่ตัวแก่ตนแก่ท่านสาธุชนพุทธบริษัทดังอาตมาภาพวิสัชมานนามาตั้งสุภาษิตไว้เบื้องต้นว่า จิตตังตังตังทันตังสุขาวหังจิตที่ฝึกดีและนำสุขมาให้สมสมัยได้เวลาขออนุโมทนาสาธุเจ้าภาพ ทุกคนบุญกุศลกับทุกท่านที่จะร่วมตั้งกองทุนการศึกษาระดับประถมสามร้อยบาทจำนวนสิบห้ากองทุน และระดับมัธยมจำนวนห้ากองทุนกองทุนละห้าร้อยบาทขออนุโมทนาสาธุบุญทุกคนทุกท่านที่ จะร่วมแสดงออกบอกถึงเจ้าภาพ ในบัญชีธนาคารกสิกรไทย หนึ่ง เก้า แปด สอง สอง หก ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ นั้น ระดับมัธยมห้า ห้ากองทุนกองทุนละห้าร้อยบาท ขออนุโมทนาสาธุ ทุกส่วนทุกท่านทุกฝ่ายที่ได้กดไลค์ให้กดแชร์แล้วก็เผื่อแผ่คุณงามความดีไปด้วยกันกระจรกระจายไปไกลขออนุโมทนาสาธุบุญขอบุญทั้งหลายเหล่านี้จงยังปัญญาของท่านพระอาจารย์ที่มาแสดงธรรมอย่างนี้ หรือการประเพณีของเราประพฤติปฏิบัติให้ชัดในพระไตรปิฎกหยิบยกในขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีให้เหมาะสม ก็สมสมัยได้เวลาขอสมบูรณ์ยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความรู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมคำสอนพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมาเกิดขึ้นกับศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านทุกครอบครัว ขออำนวยพร
ทำบุญกันไว้ อย่าได้ติดตัวน้ำพา ได้เป็น